ยิ่งเร็วยิ่งช้า ณ สำนักเซนในป่าลึก มีศิษย์หนุ่มคนหนึ่งชื่อว่า เคียวชิ ผู้มีความทะเยอทะยาน เขาปรารถนาที่จะบรรลุธรรมโดยเร็ว วันหนึ่ง เขาเข้าไปหาอาจารย์ด้วยความกระตือรือร้น ท่านอาจารย์ ข้าพร้อมทุ่มเททุกสิ่งเพื่อบรรลุธรรม หากข้าตั้งใจสุดกำลัง ข้าจะบรรลุได้ในกี่ปี อาจารย์เซนมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน ตอบกลับว่า หากเจ้าทุ่มเทสุดกำลัง เจ้าจะบรรลุได้ในสิบปี เคียวชิขมวดคิ้วพลางกล่าว แล้วหากข้าเพิ่มความพยายามเป็นสองเท่าเล่า อาจารย์ยิ้มบาง พลางตอบว่า เช่นนั้น เจ้าจะบรรลุในยี่สิบปี เคียวชิงงงวยและถามอีกครั้ง แต่เหตุใดเล่า หากข้าพยายามหนักขึ้น ยิ่งดูเหมือนข้าจะยิ่งล่าช้า อาจารย์มองดูสายน้ำที่ไหลเอื่อยอยู่เบื้องหน้า ก่อนตอบว่า เจ้าดูสายน้ำนี้เถิด มันไหลอย่างสงบ ไม่เร่งรีบ แต่กลับไปถึงจุดหมายได้โดยไม่ขาดตอน หากเจ้าเร่งร้อนดุจคนว่ายทวนน้ำ เจ้าจะเสียพลังและอาจหลงทาง ความเร็วไม่ได้วัดจากการเร่ง แต่จากความสมดุลและสติที่มั่นคง